ที่25นี่ไง
ไม่เป็นไรนะเว้ยเราจะเล่นใหม่ก็ได้นะกูว่าโอเคนะ
เปิด save
ไม่โอเคกูไม่โอเค
ไม่ได้
<laughs>
กูโอเคกูโอเค
คน
ไอ้กูโอเคกูโอเค
อินไว้ละ
กูโอเคมาก
กูโอเค
มันมี
อาจารย์
มากๆเลย
ให้โหลดก็โหลดไปเถอะ
เฮน อาจารย์เฮน
โลกแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไอเด็กหลังห้องมึงเลิกพูดไปเลย
เออเด็กหลังห้องอะดิ
มึง กู
ไม่ถ้ามึงโหลด
ต้อง
save อะมันก็หน้าสล็อตอยู่แล้วนี่
มึงก็เล่นใหม่ไปเลยเล่นใหม่ไปเลย
อ๋ออ๋อเขา
อาจาร
ไม่มึงก็ทำให้มันที่สุดก่อน
เขาที่โหล
ย์เห็นพูดแถวแล้ว
ทำให้มันที่สุดก่อนดิโอ้ อาจารย์เฮนใจเย็นดิครับ
สร้างใหม่ที่สุดแล้ว
อาจารย์เฮนใจเย็นดิครับ
ไม่ต้องพูด
อาจารย์
การเทนเดือดอ่ะ
อาจารย์เฮนงอแง
เดือดจะแล้วอ่ะ
เดือดเลย
ไม่ได้คิวอย่างแน่นอน
เฮียหนีไปเล่น Fall Guys ซะหนีไปเล่น Fall Guys ซะ
กดไป
ไป
โอ้โห
ได้หก
สามว่ะ
ได้สี่
กูได้สี่
กูข้ามเลยได้ไหมขี้เกียจดูอ่ะ
ไม่อยากดูแล้วอ่ะ
กดเอสมาเรื่อยๆ
กูรู้แล้วอ่ะ
เรื่อยๆได้ปะ
ถ้าไม่ได้
กูรู้แล้วกูรู้แล้วอ่ะ
กดตามไม่ได้
แต่ถ้าในวิดีโอกูมันข้ามด้วย
เหรอ
ถ้าในวิดีโอกูข้าม
มึงตัดต่อ
<laughs> ใช่
ฝากติดตามด้วยฮะช่อง G Game นะฮะ
ขอบคุณมากครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่อง Godlikegames นะครับผมมีสาระ
ครับ
ติดตาม
ดีนะครับผม
รับไลเกมนะ
ช่องคลอดด้วยนะครับ
ติดตามนะฮะช่องสตรีมทอด
ฝากติดตามช่องอาจารย์เฮนด้วยนะครับ
ไม่อันนี้มันให้ไปไหนวะ
มันให้ไปปลดปล่อยวิญญาณ
อังกอร์นะ
นี่ใช่เสมือนท้องฟ้าวิปริตแอบบนทางใดอยู่ที่เดียวไอ้เฮียอยู่ที่เดียวไอ้เฮียเหม่ง
เฮียไม่อยากอยู่กับอาจารย์เฮน
ฉีกดิฉีกดิ
ทำไมไม่
เฮีย
มึงไม่ฉีกอ่ะ
ฉีกวะ
ฉีกก็ยาวเลยฉีกไกลเลย
เหมือนเล่นคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ปึ้ง
เหมือนตาที่แล้ว
ไปเลย
อ้าวมาแล้ว
มีจันจิ๊บครับผมจัน
โกเข้าไฟครับ
อุ้ยเจ้าไหว
อุ้ยก้าวเลย เนี่ยพอมันเข้าไปปุ๊บแม่งใช้ได้เลย
เหมือนอารมณ์แบบ
ไปครับไม่ฉีก
ทดแทน
โอ้โหแม่ไก่เลยไอ้เฮีย
ซ้ายได้นะซ้ายก็ทำ
ซ้ายดิซ้ายดิ
มึงโดนรถแน่ อุ้ยเล่น
อุ้ย
โอ้ได้วาร์ป
ไอ้วะแต่มัน
เฮีย
มาวิญญาณร้ายกายร่าง
อยู่คนแรกเลยนะ
โดดเด่นจัง
เฮ้ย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 กูโดนว่ะ
killer
แล้วเจอแล้ว
ไม่
มาแล้ว
มึงไปโดนอะไรวะ
ไม่มันจะเดินตาม turn เว้ยถ้าครบสี่อ่ะมันจะเดิน
เจอแล้ว
อ๋อ
มา
เอ้า
อ๋ออันนี้อีกแล้วอ่ะ
อ๋อมาว่า
โอเค
เกมนี้ไงไอ้เฮียโคตรเบื่อ
ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยอันเนี้ย
อุ
ไปแล้วหนึ่ง้กู
ยไปแล้ว ใครสีเขียววะสีเขียว
แล้วยืนตรงกลางนะยืนตรงกลาง
เหลือใครวะเหลือใครวะ
สีเขียวอ่ะ
ไอ้อ้วนนะ
นี่ใครวะพี่อ้วนเหรอ
เออก็ฟ้าคุมเรนโบว์มีแม่งคนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ก็คุมเรนโบว์
และ อ้วนเงียบเลยตอนเนี้ยมันตั้งใจมากกูบอกให้
เนี่ยตั้งสมาธิไอ้สัสมันจะเอาที่หนึ่ง
นี่
<laughs> นี่ตั้งใจ
นี่
เรียบร้อยกูเนี่ยแหละไอ้สัส
ไอ้เหี้ยที่โหลเลย
ไม่ได้จรวดแม่งได้จรวดว่ะ
มึงโดนกูต่อยแน่ตัดใครอยู่ใกล้กูอะ
วิไม่แต่ของไอ้เหม่งแม่งดีว่ะไอ้เหี้ยแม่งได้หมัด
กูเองไว้เพื่อน
เชื่อกูเชื่อกู
ไม่
บินไป
บินเลย
ใช้
บินไปเลยใช้ไปเลย
บินไป บินไป อ้าวไม่ใช้ว่ะ
โอ้
โดนรถทับแน่มึง
ใจไม่ถึง
ฉีกฉีก
ใจไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
ฉีกเชื่อกู เออฉี
มันไม่
เออ
กว่ะแม่งฉีกว่ะ
ยอมโดนรถทับเว้ย
ฉีกฉีกฉีก อุ้ย
เย็นเคของ
อ้าว
อุ้ยแม่งได้มะเขือ
เหี้ย
ฉีกไปไหนอะ
ว่ะ
<laughs> ฉีกแล้วเดินวนอีกอะ
แม่งได้มะเขือว่ะ
กูหนีดิเฮีย
มึงจะทำกูคิด
อ้าว
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ลองลองลอง
ไม่ถึง
ลองถึง
ลองลอง
ไม่ถึงอุ้ย
เออ
นี่เรา
โอ้ยเสียงหัวเราะแบบชั่วร้ายมากเมื่อกี้เนี่ย
เออ อุ้ย
ฉีกเลย
ฉีกดิฉีกดิ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะจะเดิน
ฉีกเลย
ฉีก
จะถึงไอตัวใหญ่ปะวะ
ฉีก
ฉีกเลยเชื่อกู
ไม่ถึงไม่
ฉีก
ฉีก
ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เลย
ถึง เอาแล้วโดน
ฉีกไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันถึงอ่ะ ไม่เป็นไร ลุยลุยเลย
วางแถบ
สายลุย
มาแล้วไอ้แว่น
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอ้าถึงดิโดนดิ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเกิดใหม่
เหี้ยตายเลยเหรอ
เกิดใหม่เลย
เฮียตายเลย
ไอ้สัตว์
ฮัสศาสตร์ครับผม
เหี้ย
โอ้ยไปเกิดใหม่
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย
ไอ้เหี้ยกูหมดหวังแล้วกูหมดหวังกับเกมนี้แล้ว
บายบายนะจ๊ะ บายบายนะจ๊ะ
โอ้โหเกมนี้เหี้ยโคตรเกลียดเลยเฮีย
ไอ้สัตว์เอ้ยทีเดียวตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง เออเหี้ยโคตรโหดเลย
กูว่าแล้วกูกะแล้วแม่งถึงแน่ๆ
น่ายู่เลยอะ
ไอ้เหี้ยตลกไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮียก็ตั้งใจเลยสัตว์
ทุกคนแบบ มันตั้งใจมากอะ
เงียบกันทำไมเอ้าไอ้สัตว์
โอ้เฮียกูโดนแล้ว
โดนแล้วใครโดนนั่นน่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว เอาดิกระโดดไปดิกระโดดดิ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮียกูไปแล้ว
อุ้ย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 ชนะ
เอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะทำได้ยังไงวะ
เอาที่โหล
ไม่แฟร์เลยอะ
โอ
แกกู้
ไม่แฟร์เอาใหม่
ไอ้ถ้ากูต่อยผีได้ปะวะ
ลองดูดิลองดูดิ
เอาแล้ว
เอาเลย
เฮ้ยมึงลองดูลองดู ได้ปะเพราะ
นี่นี่นี่เอ้ยต่อย
ลองดู
ว่ามันมีเลือดเว้ย
ได้ต่อยได้
เฮ้ยต่อยได้
อุ้ย
อุ้ย
ต่อยได้ดิไอ้แค่
เฮ้ยสวย
เจ็ดเคสวยว่ะ
กูว่า สุภาพบุรุษ
เจ็ดเคมึงเอาใจกูไปเลยอาจารย์เทน
แล้วเสือกไม่ใช้ตาเมื่อกี้เลยนะ
เอ้ยเหี้ย
มึงเอาใจกูไปเลย
แล้วไม่
หัว
อาจารย์เทน
ใช้เลยนะแล้วเฮีย
แตก
เรียบร้อย
แว่นตายคนเดียว
หัวแตกเลย
ไงกูอยากเดี๋ยวแป๊บนึงกูอยากรู้ว่ามันจะไป respawn ป่ะวะ
ดีดีน่าจะเกิดใหม่มั้ง
ไม่หมายถึงว่าไอผีอ่ะ
เออน่าจะ respawn
เกิดจะไม่เกิดจะไม่เกิดจะไม่เกิด
น่าจะ turn หน้ากูว่าน่า turn หน้า
น่าจะ turn เออแต่มึงได้ใจไปเลยว่ะอาจารย์เทนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมะเขือมะเขือมะเขือ
ยังไม่เดี๋ยวกูขอดูก่อน
มะเขือไง
มะเขือมะเขือมะเขือ
มะเข
เผื่อื
อจานเฮนอะ
มันเกิดอาจารย์เทน
นี่เลยมะเขือไอ้เหี้ยอ้วนอ่ะ
มันไม่ถึงกูหรอกจริง
ระเบิดดิระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดเนาะเออระเบิดไประเบิดไป
มะเขือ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 
เออถึงเดินมาเลย
ไป
ไม่ถึงหรอกโธ่
เดินมาเดินมา
ถึงถึงโด
เลย กู
ถึง
ถ้าไม่ถึง
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
ถึง
นี่อาจารย์
รีบหน่อย
เร็ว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 ถึง
ถ้าไม่ถึงนี่อาจารย์เห็นเลยนะเว้ย
รีบหน่อยรีบหน่อย คิวคิวคิว
ไม่คิว
โอ้
เฮ้ย
ย เหลือ 8
เหลืออีก 8อ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ถึงแล้ว โอ้ยแต่มันไม่มี มันใช้ตังค์ปะวะใช้ตังค์ปลดล็อกปะวะ
เอ้าหนึ่งสอง
กูใช้ตังค์ปลดล็อกไอ้
ไซ
อ๋อ
อ้
เหี้ยตังค์ไม่มี
โอ้ย 40
าว 40
โอ
มาส้วยสวยสวย
สวย
สวยครับ
สวยจัดสวยจัดเฮ้ยตาต่อไปใครชนะได้เลยดิ
อันนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันมี warp อ่ะ
นี่
วางระเบิดเหรอ
อ๋อใครได้เป็น king ใครเป็น king นานสุด
อะไร
อ๋อ
มึงเห็นคะแนนกูเปล่า
จริงเหรอ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวได้ละ
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยนบไอ้สัตว์
ไอ้ยังกูวิ่งหนีตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้าใครต่อยกูอ่ะมึงมาต่อยกูมาต่อยแว่นดิโอ้มันจะร้อยแล้วเนี่ยลุมมันไอ้เหี้ยมาต่อยกูเองทำไมวะ
อุ้ย
จุกไอ้สัตว์
จุกอุ้ย
จุกไอ้นบ
get
เฮ้ย
กู
chukes
โอ้โหเหี้ย
ว่างดิกูยังไม่ได้จับตรงนี้เลย
เย่ไปแล้วไอสัตว์พวกโง่
เฮ้ย ไอ้เกมนี้สนุกว่ะไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้
ไอ้เหี้ย
ปล่อย
ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs>
ไอ้เม่ง
โอ้
เฮ้ยชนะ
no
โอ้โห ไม่ได้เลยเลยกู
ไอ้สัตว์กูไอ้ของนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ยที่ 3ว่ะ
อุ้ยได้วาร์ป
เอ้าว้า
อ้าววิวาป้าเอาแล้ว
วับไปหาใครอ่ะตอนเนี้ย
จะมี
ไอ้หาย
ว้า
ใครล่
นบอ่ะหายนบ
มาตรงกูก็ได้
ะ
ได้เลย
เดี๋ยว
จรวดดีกว่ากูว่าเอาให้แน่ดีกว่าจรวดไปดีกว่า
กูไม่ทำคอนเทนต์ ไปแล้ว
มันไปแล้วอ่ะ
ปลดปล่อยวิญญาณฉันจะเป็นคุโรซากิอิจิโกะ
เอ้าซื้อไม่ได้
อ้าว
อ้าวเอาซื้อไม่ได้ครับผม
หายเลย โอ้
โอ้ยตายแล้วจบเลย
จบเลย หมัดเนี่ยเพื่อนเห็นหมัดเปล่า
เหี้ยอะไรวะ
มึงจำหมัดได้ป่ะเพื่อน
หมัดป่ะหมัดป่ะ
หมัดอะ
หมัดดิ
กูไม่อยาก
เลย
ปล่อยแม่งเลย
หมัดอะ
ทำอาจารย์เฮนอ่ะ
เกม
เออ
กูไม่อยากทำ
อาจารย์
หมัด
อาจารย์เฮน
เฮนน่ะ
อะหมัด
กูไม่อยากท
ลองลอง
เอาเลยเฮ้ยไม่ถึง
ำกูไม่ถึง
อุ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงวะ
อุ้ย ไอ
ไม่ถึง
รอดไปรอด
อาจาร
อ๋อหมัด
ไป
ย์
หมัดคือสล็อตเดียวเว้ยหมัด
มันคือสล็อต
อ้าว
ห่างกันสล็อตเดียว
เดียว
แกล้ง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 ไป
เอ้านี่ไง
แกล้งไป
ได้
นี่ไง
อันเนี้ยได้อันนี้ได้
อันนี้เพื่อคอนเทนต์เว้ย
เออ
แกล้งนิ้วกระตุกนิ้วกระตุก้
อันนี เพื่อคอนเทนต์เว้ยอุ้ย ชิบหายกูได้กด
ไอ้เจ๊
E กูขอโทษอาจารย์เทนกูขอโทษ
เสร็จเอ๊ะ
มึงทำกูอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
หกหนึ่ง
แต่อาจารย์ไม่อาจารย์เฮนแม่งที่หนึ่งอ๋อแม่งที่สองแล้ว
สอง สาม สี่ห้าเอ้าไอเจไม่ซื้อไอแว่นอด
อ้าว อ้าวอุ้ย
เอ้า โอ
เรียบร้อย้
ยเฮีย
อ่าแว่น
1ครับผม
แว่นมาไหมอ่ะ
คอนเทนต์เลย
1ดาวครับ
มึงมาทำไม
คอนเทนต์เลย
ได้ถ้วยเลย
อ้าวผีเกิดปะวะ
หูไกลเลยเฮียโคตรไกล
อาจารย์เห็นได้แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
มึงจะกลัวอะไรอาจารย์เฮน
อะไรวะวิ่งไล่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ๋อมันจะมีคนหนึ่ง
จับเหรอ
อ๋อหนี
เป็นบอสอ่ะแล้วก็เราต้องหนีบอส
อ๋อหนีคนที่เป็นสายฟ้าใช่ไหม่
ใช
เออใครเป็นสายฟ้า
โอเคต้องรอดู
ใครเป็นสายฟ้าวะ
อะไรวะ
ไอเมกไอแว่น
อ้าวก
ไม่ใช่ก
เฮียแวู่น
ู
ไอแว่นเป็นทอว่ะไอแว่นเป็นทอ
โอ้โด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 
ข้าคือทอ
โดโดโด
คอสไปไหนอะทอ
โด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 
โอ้โอ้โอ้
เดินช้าจังวะ
จุกจุกจุก
เออ
โจนชิวส์อุ้ยตายห่า
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเดินลัดได้
อ๋อกูรู้แล้ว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  กูจะทำลายอันนี้เว้ย
เอ้าเหี้ยตก
เรียบร้อยเห็นปะ กูจะทำอะไรเอ้
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อตกตายด้วย
ยเอ้ย
เรียบร้อย
เอ้า
เรียบร้อย
ล้อมไปเอ้า
กูชนะดิอย่างงี้
เอ้ยไอ้อ้วนชนะ
เฮ้ยกูชนะ
อีพีที่สามไม่ใช่ เอ้าทำไมมึงชนะวะ
เอ้า
กูแอบอยู่มุมซ้ายล่าง
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
เอ้า เออไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ย
นึกว่าแม่งล่วงไป
ถึงเลยเนี่ย
หมัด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 
ด้วย
มาดอะ
เห็นหมัดเปล่า
เห็นดิ
หมัดหมัดหมัดอ่ะ
เอาแต่กูเกิดใกล้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่ใกล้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 
เกิดใหม่นู่นเลยอ้อมเลย
โอ้ โอ้ย
คอนเทนต์ป่ะ
เพื่อคอนเทนต์ดิ
คอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์ปะ
คอนเทนต์ดิ กูทำคอนเทนต์ไว้ ไป
ไป
โอ้ย30
โอ้
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยมันอยู่แค่นี้เอง
ไอ้เหี้ย
เอ้ากูเกิดตรงนี้เองว่ะ
เกิด
อ้าวเอาแล
อ้าว
อ้าว
้ว
คอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์นี้อ่ะ
หนีแล้ว
หนีครับผม
ตรงนี้
หนี
หนีครับหนีดิ
เปิดเลย
เปิดเลย
เปิดอย่าเปิดอย่าเปิดของขวัญโอ้
อุ้ย
นี่ไง
ยเพื่อนกูเหลือห้าอย่าใช้นะอย่าใช้
เปิดกล่องขวัญดีกว่า
อย่า
บั้มดิบั้มดิบั้มไปดิ
ไม่น่าตายมั้ง
ข้างหลังข้างหลังเชื่อกูข้างหลังข้างหลังข้างหลังจะทำคอนเทนต์ไอ้สัส
อาจารย์เห็นกู
ไม่น่าตายมั้ง
อาจารย์เห็น
เอามัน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 นี่ถ้ากูได้สามขึ้นมานี่กูร้องไห้นะ
อุ้ยอุ้ยพอดีเลย
อุ้ย พอดี
โอ้แล้วเหรียญกูด้วยไอ้สัตว์
ฉุนฉุนฉุน่ฉุน
นี ขึ้นมาที่สองแล้วที่สองแล้ว
จุด
ตากู ตากูแล้ว
เอ้ยไอ้อ้วนก็ได้
โอ้โหทุกคนได้หมดเลย
ว่าแม่ของเอา
โอ้
หวย
สวยอ้วนไปเลย
ก็ได้
รีบเลยรีบเลย
ไอ้อ้วนได้ที่หนึ่งไอ้อ้วนขึ้นที่หนึ่งเลยเนี่ย
แต่กูจะโดน
ไม่ครับมันจะหักเหรียญ
ไม่โดนหรอก ไม่แต่มันได้ที่หนึ่งไง
ที่สาม
อ๋อที่สามอ่ะ
โดนหักเหรียญ
ใจเย็นกับอาจารย์เทนหน่อย
กูเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย
อาจารย์เทนยังไม่ได้แต้มเลย
กูยังไม่ได้เหี้ยสักอย่าง
ตามแสงนั้นไป
อุ้ยปืน
เอ อกูไอ้สัตว์มึงต่อยกูเอ้ยมึงยิงกูใช่ไหมแว่น
อ๋ออุ้ย
มาแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยอ้วน
อ้าวไอ้สัตว์อ้าว
เรียบร้อยโอ้ยแต่มันมี
ตายแล้ววะ
อุ้ย
โอ้ยมีกันว่ะ
เอ้า
ฟันอีกทีหนึ่งดิ
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เหี้ยอ้วนดวงดีเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ไม่อันนี้ยิงกันอันนี้ยิงกัน
โอ้โหกูยังเกลียดเลย
ไอ้เหี้ยไม่ชอบเลย
เออใครอ่ะเอามาดิ ตุ๋ยแม่งหมดอะไอ้สัตว์
ไอ้ตุ๋ยกู
อุ้ย
ไอ้สีไอ้แกม
ขอโทษอาจารย์นี่ ขอโทษ
เอ้าเรียบร้อยโดนดี
ไม่เล่นกูแล้ว
ไอ้ม่วงครับ ไอ้ตุ๋ยกูไอ้เหี้ยตุ๋ยกูไม่หยุดเลยไอ้สัตว์ ตุ๋ยดิตุ๋ยดิตุ๋ยดิตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย
อุ้ย โดนอีกแล้วอาจารย์เห็นกูอยู่ไหนวะ
ที่อาจารย์เห็นแม่งขี้ตุ๋ยไอ้สัตว์
ตัวเหี้ยกูยังไม่ได้ทั้งตัวเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ยไอ้อ้วนชนะ
ได้นะ
อุ้ยไอ้อ้วนชนะ
กูไม่ได้สักอันเลยเหี้ย
นิดเดียวเอง
โอ้ย มีที่สองสองคนว่ะ
2,000 years later.
อ้าวดูดิ
ดูดิรออะไรอ่ะ
ดูดิ
ไอ้ยกูไม่ได้ทำเว้ยมิงสัตว์ตาย
ดูดิ
เหี้ยกู
เฮ้ยใจไหน
รออะไร
เกมนี้
อุตส่าห์ไม่ทำอะไร
ดูดิดูดิ
ดูดิรออะไร
ดูเลย
ได
โอ้เหี้ย
้ มันจะพูดคำว่าได้
ได้เลย
ได้
ได้เลย
อุ้ยเอามะเขือมาด้วย
เอามะเขือ
เอาว่าเนี่ยแว่นมึงไม่ใช้อ่ะ
ใจเย็นๆนะเพื่อนนะ
อุ้ย
อุ้ย
จรวด เฮ้ยข้างหน้าไม่มีใครเปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลย
เหรียญได้นะ
โอ้ยมัน
ไม่กูหนีก่อน
มึงไปไหนเนี่ย
ต้องหนีเนี่ยหนีมอนหนี
จะไปไหนอ่ะ
หนีลูกระเบิดเที่ยวเหม่ง
มอนหนีมอน
มอนนี่มอน
หนีมอนด้วยเอ้
โอ้
เอาเห
า
ยี
ี้ย
อยู่งี้เหรอเนี่ย
โอ้ยอ้วนไม่มีเหรียญ
อ๋ออ้าวเกม
ไอ้ควาย
เอาสวย
ไหนนี่
เอ้ยกู
อุ้ย ขาด
โอ้
ไปแค่สองเองอะ
เอาแล้วมาแล้วไง
แล้วใครอ่ะ
เอาแล้วอ้วนมึงไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ โอ้ยเดินทะลุมาเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอ้วน
เอาแล้วอุ้ย
เดินทะลุมาเลย
อยู่ตรงนี้ที่เธอ
โอ้ยปล่อยลูกบอล
ลูกบอล
อะไรเนี่ย
อ๋อปล่อยลูกบอลใส่กัน
เป็นนักเวทเป็นนักเวท
กันยิงกัน
อ๋อ
นักเวทนักเวท
หวดเดหวดเด
อ๋อ
ห้ามตกนะห้ามตกลาวานะ
มันห้ามตกลาวา
อุ้ยอุ้ย
แต่เราก็มีเลือดด้วยนะ
เอ้ากูไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า ไปแล้วหนึ่งว่ะ
โอ้ยเอ้ยโอ้
เฮ้ยตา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 ย
ทำไมปลากูไม่หยุดเลยวะ
โอ้กูไปอย่างไกลเลยเฮียโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจมน้ำในสัตว์ตายหาไปแล้ว
อ๋อถ้าตกลาวาเลือดมันจะลดเว้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแว่นเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
เออ
มันไม่ตกเลยไอ้สัตว์
ไม่มันบั๊กปะวะ
เออมันบั๊กเว้ยไอ้เหี้ยแว่นอ่ะ
เออ
โอ้ยได้ achievement ว่ะ
เหี้ยแว่น
แว่นมึงโกงอ่ะ
รออีลาวา
ไอ้เหี้ยมึงโกงอ่ะ มึงบั๊กอ่ะ
มึงบักอ่ะ
บักเหี้ย
แว่นเพื่อนรัก
มะเขือ
เพื่อนรักเลย
แว่นเพื่อนรัก
เอาดิแว่น
รักซะแล้วรักซะแล้ว
ว่ามึงนะกูให้หลุดไอ้เนี่ย
อ๋อ
เอาเลย
ไป
มีหน้าล่ะไอสัตว์
มันเหลือ10กว่าเหลือ10กว่าเองถาโหถึง
เอาเลยเชื่อกูเชื่อกู
โอ้ยถึงสบาย
เอาเลยเอาเลย
มาแล้ว
เฮ้ยแต่
กี้กูขอร้องก็ไม่ไอ้นี่กู
เอ้า เฮ้ย แต่ว่ามันอันเดียวมันไม่ตายไม่เหรอวะ แต่ไอ้เหม่งมัน
เอ้ย
โอ้ย 14เองอ่ะไอ้เหี้ย
มี มะเขือนี่ แว่นตาต่อไปมึงตายแน่นอน
ว่าเมื่อกี้ใคร
แม่งมึงเห็นเลือดวะมึงเห็นเลือดหกวะเพื่อน เห็นเลือดหกวะเพื่อนยอมมันย้อนได้นะเพื่อนรัก
เลย โอ้โห เฮ้ยไม่ต้องเดินหรอก
โอ้เฮ้ยกูว่า
ตุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็น
วาร์ปได้นะเว้ย
มันย้อนได้เพื่อนเม่งมันย้อน
ว้าไปไหน
ไม่กูว่ามึงวาร์ปอ่ะแล้วมึงเอา
ได้ เม่ง ย้อนได้
เม่ง
ถ้วยดีกว่า
มันเดินย้อนได้
เม่งมึงทำ
ลูกตุ้มลูกตุ้มตีเลย
ไอ้ลูกระเบิดอะ
ไม่ใช่กูเม่
ลูกระเบิดมัน
เฮ้ย
งไม่ใช่กู
ย้อนได้
ไม่ใช่นี่กูนี่กู
มึงวาร์ปแล้วเอาถ้วยดีกว่าเชื่อกู
นี่นี่นี่แว่น
เนี่ยนี่มานี่เลย
นี่นี่
นี่นี่
เออเยี่ยมมาก กูตบมือให้เลยเนี่ย
มึงทำกู
อุ้ยเหี้ยไปไกลเลย
กูว่าคนที่
เกมนี้แม่งไม่มีคำว่าเพื่อนจริงๆว่ะเหี้ย
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อืม
ทำอะไร
กูมีโล่
แข่งตัดเต็มไปหมดตัดเต็มไปหมด
ไอเหม่งใกล้สุด
เฮียนี่ไม่มีโล่
เออ โดนมึงโดนมอนอ่ะ
โดน
โดนมอนกระทืบแน่ สมน้ำหน้าไอ้เหี้ย
โอ้โหโหดมาก
โกรธโกรธ
โหดจัดเลย
โกรธสัตว์ มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ไง
แก้วตา
ข้ามแมปมาเลยไง
โอ้ย
เรียบร้อย
อาจารย์ไม่เป็นกู
ไปแล้วปั๊บ
โหเล็งแล้วอะ
มา
โอ้
แบบไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ย
โห
เดิน เล็งทีนึงแล้วแบบ
เหี้ยหายสามดอกไอ้สัส
อาสา
เอ้าไอ้เหี้ยด่านนี้ไอ้เหี้ยนบ
โอ้ยเหี้ยนี่คืออะไรวะเนี่ย
คือตานี้
เหี้ยนบเซียนน่ะไอ้เหี้ยนบเซียน
เฮียนบได้แน่เลย
ตัด ไปแล้วกูไปกันดีกว่า เลาะหอบเลาะหอบ
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ
อ๋อ ทำไมไม่ออกอ่ะ no
เฮ้ยทำไมกูไม่ออกอ่ะ
มันกูตายแล้วอ่ะ
โอ้อย่างเฮีย โอ้
ใครนำวะตอนนี้ใครนำอยู่ใครนำอยู่
สีฟ้าสีฟ้า
อาจารย์เฮนอยู่อาจารย์เฮน
ใครวะ
ไอ
เออ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเออกูตายแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันตามกูมาแล้วอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย แซงกูไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นบไอ้นบ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้นบ
เฮ้ย
ไอ้เฮียเฮ้ยอาจารย์เฮนกูอาจารย์เฮนกู
นบเอากูไปด้วยดินบ นบมึงเอากูไปด้วยนบ
อาจารย์เฮนกูที่หนึ่งแล้วว่ะ
นบมึงเอากูไปด้วย
ไอ้เหี้ยตายแล้วกู
นบเอากูไปด้วยนบ
อาจารย์เฮนที่หนึ่งว่ะ
อุ้ยอาจารย์เฮนชนะว่ะ
ไอ้แม่ไม่ได้ไงวะ
การเห็นมาเงียบๆได้เฉยวะ
อุ้ย ได้จรวดด้วยอุ้ย
อาจารย์เฮนได้ว่ะ
เฮียอาจารย์เฮนแม่งเอาจริงว่ะเออ
เฮ้ย
อาจารย์เฮน warp ว่ะ
มึงจะว้าไปไหน
ไม่ว้าป่ะ
warp ไปหามอนดิ
อ๋อมันจะเอาว้าไปแว่นแล้วก็จะ
อ๋อ ว้ามา
อ๋อ
ได้เดินไง
เออเออเออ ไอ้เหี้ยหัวเราะที่หลังดังกว่าว่ะ
ไม่
ปั๊บ
กูว่าไม่ดังนะกูว่าไม่ดัง
มึงเชื่อป่ะ ถ้าพวกเราไม่พูดอ่ะมันก็ไม่รู้หรอก
ลืม
ลืมเฮีย
แล้วเสียงที่เมื่อกี้มันขำกูว่ามันจริง
เอ้ยไม่มีเฮียอะไรเลย
ไอเกมมี sniper นี่หว่า
ใช่
อ่า
มึงเห็นพี่เขยมึงว่าไอเกมพี่เขยมึงอะ
ที่เคยกูอยู่ไกลแต่ไอ้แว่นน่ะอยู่ใกล้
ถึง เอา
มันเป็นช็อตการ
เอาหักเหลี่ยมโหด
เอาดูดอุ้ย
เฮีย
โอ้โหย
ประกันไว้ประกันไว้
จัดไป
แต่ถ้าเยี่ยเนี่ย
จัดไป
ถ้าเยี่ยเนี่ย
ไม่ถึง
ไอ้อ้วนได้นะ
ไอ้เหี้ย
แต่กูไม่ตายนะไม่
ไม่ถึง ถ้าอันเนี้ยไม่ถึง
แต่กูไม่ตายนะ
มึงก็ไม่มีอะไร
เว้ย
มึง
เกิดขึ้นอ่ะเกม
เออมึงแต่มึงยิงไอ้แว่นอะเงินหายเยอะเงินหายเยอะเอางี้
เพราะว่าไอ้อ้วน ชนะ
เฮ้ยแต่ว่าตังค์ได้ตังค์วะ
เออมึงก็ได้ตังค์ด้วยอ่ะเอาง่าย
เออมึงก็ได้ตังค์อะเอางี้มึงยิงมันก็ได้ตังค์
อ่ะยิงกูเลยมึงยิงกูเลยยิงกูเลย เฮียขี้เกียจเถียงไอ้สัส
ๆยิง
ยิงยิง อุ้ยเหี้ยตายว่ะ
เออแค่นั้นแหละเฮีย
ตายว่ะ
ไป
ไอ้ที่กูไม่คิดว่าตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยแว่นมาตรงนี้สองสามรอบแล้ว
แว่นร้อนแว่นร้อน แว่นร้อนแว่นร้อนไอ้เกมแม่งลอยแว่นยับ
เกินไปเฮีย
ไปแล้ว
โอ้มินิเกมอ่ะ
ไอ้
อุ้ย
โอ้แทงนุก
เฮ้ยสนุกว่ะ
แทงนุกด้วย
อะไรวะ
แทงนุกแทงนุก
แทงนุกว่ะ
กูคิดว่างี้นะ
อ่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อยิงยิ่งแรงก็ไอ้นี่เลย
ได้แล้วมึงก็ไปไอ้นี่เอา
ถ้าสมมติ
อ๋อเป็นสี
ใช่ใช่แล้วมึงก็ไปยิงกีให้มันลงสัตว์เอ้ย สนุกไม่อยากกระแทงหรอกแสบมือว่ะ
ไอ้เหี้ยกูชนคนอื่นได้เต็มเลยสัตว์กูไม่ได้สักอัน
ไอ้เหี้ยลง
นี่โหเหลี่ยมเช็ด
เนี่ยเนี่ย
ไอ้สัตว์ลงไปแล้วของกูอ่ะ
เหลี่ยมเช็ดเอ้ย
เหลี่ยมเชด
ไอ้แม่ง
เอาได้ละ
เรายิงกูลงไปทำเหี้ยอะไรนะ
ไปยิง
เหลี่ยมเช็ดเหลี่ยมเช็ด
อาจจะเห็นได้เยอะมากเลย
เฮียจานเฮนเป็นเซียนนุกอัดเฮียนี่
จานเฮงเขาเซียนไอ้สัส
ไม่ได้นะเว้ยเหลี่ยมเช็ดกู
ไอ้เหี้ย
เอาจานเฮนกูขอเลยเนี่ย
ลูกกูไปแล้ว
ใครสีดำไว้สัตว์เฮ้ยกูขอบ้างได้ปะ
ไม่ได้
ไอสัตว์
เหี้ยกูไม่ให้ไง
เรียบร้อย
ใคร
เอา
ใครสีดำวะไอ้แว่น
อ่า
การเห็นกู
จัด
แต่เห็นของขวัญดิ เอา
อ้าว
มันใช้มา
เก่งขึ้นแล้วไง
ดีวะ อุ้ย
โอ้
เฮียนบ
ใครอ่ะ
ไอ้นบโดนไปแล้ว
ไอ้นบ
อุ้ยได้เปิดว่ะอาจารย์เฮน
เฮ้ยถึงเลยอ่ะ
ได้วะไอ้เหี้ยแม่งได้เปิดไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้จานเฮนจะแซงขึ้นที่หนึ่งนะ
อาจารย์เฮนที่หนึ่งอยู่เนี่ย โอ้ที่สี่ว่ะ
มาเงียบๆแต่เก็บเรียบว่ะ
เรียนมีของเปล่ามีของใช้เปล่าเออเนี่ยดูด
ดูดถึงไหม
ถึงเนี่ยถึงเลย
อุ้ยถึง
ถึงดิเอาดิ
ดูดเลย
ไอ้เกมมึงเล่นกูใช่ไหม
ได้
ต่อไปต้องลุมแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เออลงในเกมดีกว่า
โอ้
แต่เย็นเพื่อนไม่ลงในเกมสิ
จัด
นบ
เออมีอะไรป่ะ
ดินบระเบิดอะ
พี่เขย
มีอะไรป่ะ
นบระเบิดอะนบระเบิด
ของฉัน
ไปดูดกลับดิ
นบ
ดูดดิ
ดูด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 
กลับดูดกลับ
พี่เขยไม่เอาดิ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มันเอาแล้ว
เอาว่าที่หนึ่งว่
โอ้โหได้แมทชิ
อุ้ยที่หนึ่งว่ะเฮีย
า อีกแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
หกด้วย
เอ้ยงั้นก็ทื่อไปนบดิเนี่ย
อีกดีกว่ากูไปละ
ไม่ได้ไปนบดิ
เอาไปไหนอ่ะ
เอ้าควายหนีโดน
เอ้า
เอ้าไอ้
ฟัน
ไอ้เหี้ย
เฮีย
โดนฟันโดนฟัน
เอาโดนฟันแล้วเอา
เรียบร้อย
มาแล้วฉีก
เรียบร้อย
เหี้ย
เนี่ยโดนฉีกเนี่ย
ดาวโตน
ฉีกฉีก
เนื้อโดนฉีก
ฉีก
ฉีกแล้ว
เหี้ยฉีกเป็นไงล่ะ
อุ้ยที่สามเลย
เฮ้ยกูกลับมาที่หนึ่งอีกแล้วว่ะ เย้
โอ้ยเหลือ turn สุดท้ายแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยช็อกเลย
มือไทยแว่นเนี่ยมือไทยแว่นเนี่ย
เฮีย
แว่นแขน
ดูดิดูดิ
โม damage
โมดาเบดใครวะอ้าวกูได้
คนทำ damage เยอะสุด
ใคร
ว่ะ
เกมเฮ้ย
วะเอ้าอีกเกมว่ะ
เอากูได้ว่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ
เอ้ยกูได้สองอันแล้วนะวะ
เดอะ
กูสอนได้สองดาว
เออ
โมด
มด
หมด
คี
คี
ที เอากู
ไอแว่นเว้ย
อ้าวเรียนได้ไหม
ไอแว่นได้
กูไม่ได้เฮียอะไรเลยมั้งเนี่ย
หมดแล้ว
เออ
กู
เหลือวอร์ดป่ะ
กูก็ไม่ได้อะไรเลย
ได้ที่สองกูได้ที่สอง
นี่ มีเกม
อวอร์ดมอนมินิเกมวัน
อ้าวกูชนะ
ไม่
อ้าว
เออที่แว่นชนะเฉยแซง
แสง
อาจารย์เฮนกูอะ
อาจารย์เทนกูที่โรย
ที่โหล
กูน่าจะนอนคุกว่ะ
อันเทนกูเงียบไป
กูได้
กูน่าจะนอนคุกว่ะ
ที่สองกูได้ที่สอง
เออเกมน่าจะได้ที่สอง อ้าวกูชนะเฉย
เอ้ยยี่แว่นชนะเฉย
เฮีย
ห่วย เหมือเลย
ที่หนึ่งร่วมที่หนึ่งร่วม
แต่เลือดมันน้อยกว่า จบแล้วอย่างเงี้ย
ไปดิ
จบแล้ว โอ้โหมันได้เกมได้นี่ละ
เฮ้ยเลือดเต็มว่ะ
เสร็จแล้ว
มันได้ที่หนึ่งมันได้ที่หนึ่งเอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้า
กูดิอย่างนี้เป็นกู
เออ เฮีย
อย่างนี้เป็นกูดิ
สวย สวยสัตว์
ซวยเลยสัตว์โอ้โห
ไป ไอ้เหี้ยโอ้ยที่สุดท้ายไอ้สัตว์
กูโหลเลยฮะ กูโหลเลย
ไอ้เหี้ยกูที่สามเลย
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์คอนเทนต์สัตว์
นี่ไงคอนเทนต์ ที่โหลเลย
แม่ง
แล้วโหลเลย
โอ้ยที่
แล้วโหล
จากที่หนึ่ง
โหลเลยอะ
เลยกูก็ลืมไปกู
จากที่หนึ่ง
เนี่ยมึง
ว่าลืมมอนไปเหี้ยเรามอนอยู่นี่
สู่ที่โล
มาโอเค
จาก บ้านนา
เราลืมสัญญา
เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสา
อายัน
ยยัน
สัลยานะเหรอ
เออรอลิงต้องมา
นะโม
เกี่ยวที่นะโม
น้ำมูอะ
รัก
ยัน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 